นะครับ คลิปนี้นะครับ มาดูกันครับ การเปลี่ยนชิปนะครับ ของชิปหมึกของรุ่น C สามสามสองห้า นะครับ หรือว่าสามสาม อ่าสองศูนย์นะครับ หรือว่าสามสามสามศูนย์หรือว่าสามห้าสองศูนย์อะไรพวกนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชิปหมึกนะครับนะครับ ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับซองเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ดึงหลอดหมึกมาเลย นี่นะครับ ให้เรานะครับ เอาออก แกะซีลออกนะครับ จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นไอ้กาวสองหน้านะครับ เราแกะกาวสองหน้าออกนะครับ นะครับนี่สองหน้าออกแล้วนะครับ ตัวนี้วิธีการแปะนะครับ ให้แปะทับไปตัวนี้นะครับ ด้านนี้ มันเป็นตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิม ครับแปะด้านนี้นะครับ นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อแปะเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปนะครับ ที่เดิม ปิดฝานะครับ ตัวนี้ที่เราดึงออกมานะครับ แล้วกด again นะครับ agree agree นะครับ I agree ครับ เพื่อยืนยันว่าเราเปลี่ยนหลอดหมึก หรือว่าเราเปิดเครื่องมา มันจะโชว์ตรงนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าเปิดเครื่องครั้งแรกแล้วก็กดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ไปดูตัวนี้นะครับ อ่า available นะครับ ดูครับ นี่ back นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ อ่ากดตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด นะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ปกติเลย นะครับ นี่นะครับ จบคลิปนะครับ ความความรู้ดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จบคลิปตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนชิปหมึกนะครับ นะครับ ของรุ่นสามสองสองห้านะครับตระกูลสามสามนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ หรือจะเป็นสามสามหรือว่าสามห้านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ